ต่อไปเรียนอะไรอ่ะ
เรียนอีคอนไงเพื่อน
โอ้เดินไปมาหินอีกแล้วเหรอมันร้อนอ่ะ
บ่นอีกแล้ว
เที่ยวไหนวะเพื่อนร้อน
นู่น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 ล่มอยู่นู่น ไปหยิบมาเลย
ใครอ่ะใช้ได้ด้วยเหรอ
ให้ไปเถอะใช้ไปเถอะไหนเข้าไปดูดิ
แล้วของใครอ่ะจะใช้ได้เหรอ
นี่ไงโครงการร่มสาธารณะสาธารณะใช้ได้ดิ
เออทางตาอ่านหน่อยเพื่อน
เออ
เออเออเอองั้นลองดูก็ได้
ลองก็ได้เนี่ยเออ
ฮันแน่สนใจโครงการของเราอยู่ใช่ไหมล่ะ โครงการของเราเนี่ยมีชื่อว่าร่มสาธารณะ โครงการร่มสาธารณะเนี่ยนะ เป็นโครงการที่ให้บริการบุคลากรในจุฬา โดยมีจุดให้บริการทั้งหมด 2 จุด คือ จุดที่ 1 บริเวณทางออกตึก 9 ใต้ตึกมหิเบศและจุดที่ 2 คือบริเวณหน้ากรุ๊ปขอ1
ก็โครงการนี้นะเป็นส่วนหนึ่งของวิชาเศรษฐศาสตร์อาจารย์ให้เงินกลุ่มพวกเรามากลุ่มละ500 บาท เพื่อเอาไว้ทำประโยชน์ให้แก่สังคมจุฬาพวกเราก็เลยเอาเงิน500 บาทนี้ไปซื้อร่มทั้งหมด6คันคันละ60 บาทเป็นเงินทั้งหมด360 บาทยังไงล่ะ
โดยทางกลุ่มเรานะเริ่มจากการปรึกษากันปัญหากันก่อนว่าเฮ้ยปัญหาอะไรบ้างอะที่พวกเราได้รับผลกระทบ แล้วก็ได้ข้อสรุปว่าปัญหาที่ทุกคนในกลุ่มอะให้ความสนใจมากที่สุดเลยก็คือเรื่องอากาศที่ร้อนมากของประเทศไทย โดยการดำเนินงานของเรานะจะแบ่งออกเป็น 4 ทีมด้วยกันคือ 1. ทีมตรวจสอบราคาร่ม คอยหาร่มที่ราคาถูกที่สุดมาใช้ในโครงการ 2. ทีมหาสถานที่คอยหาสถานที่ใช้ในโครงการ และ 3. ทีมเดินเอกสารคอยเดินเรื่องเอกสารขอใช้สถานที่ 4. ทีมตรวจสอบคุณภาพร่ม คอยตรวจสอบคุณภาพร่มว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานไหม แล้วก็คอยกระจายร่มให้เพียงพอต่อการใช้บริการ
เนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยมีอากาศที่ร้อนมาก ซึ่งอากาศร้อนเนี่ยมีผลต่อเรามากนะ ไม่ใช่แค่ว่าอากาศร้อนเนี่ยทำให้เราเรียนไม่รู้เรื่องหรืออารมณ์เสียได้ง่าย แต่อากาศร้อนทำให้เราป่วยง่าย เป็นลมก็ง่าย และยิ่งที่สำคัญถ้าเกิดเราตากแดดมากๆเนี่ยก็ทำให้เรามีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งผิวหนังได้ ดังนั้นเราก็เลยสร้างโครงการร่มสาธารณะนี้ขึ้นมาค่ะ
โอ้ยดีอ่ะไม่ต้องตากแดดไปเดินเรียนไกลๆแล้ว
เออใช่ เนี่ยโคตรร้อนเลย มีร่มนี้ไม่ร้อนแล้ว
เออสุดยอด
กูจะตัวขาวตลอดไปแล้ว เหมือนโอโม่ เย้
เย้
Easy Breezy Beautiful.
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แฮ่ ขอสอบถามหน่อยนะคะ
ค่ะ
ค่ะเคยใช้ร่มของเรามากี่ครั้งแล้วเอ่ย
ก็ จำไม่ได้ว่ากี่ครั้งก็ใช้บ้างอะค่ะ
โอ้แล้วรู้สึกยังไงกับโครงการนี้บ้างคะ
อ๋อรู้สึกดีนะคะเพราะว่าแบบแดดก็ร้อนอะไรอย่างงี้ก็คิดว่าเป็นโครงการที่ดี
โอ้
บางนิดนึงร้อน
อ๋อ สุดท้ายขอสามคำกับโครงการนี้หน่อยค่ะ
ประทับใจ
สวัสดีค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ครับ
เคยใช้บริการร่มสาธารณะมาก่อนหรือเปล่าคะ
อ๋อเคยครับอันนี้ครั้งแรกเลยครับ
อ๋อ แล้วรู้สึกอย่างไรกับโครงการนี้บ้างคะ
รู้สึกว่ามันช่วยให้ผมขาวขึ้นอะไรแบบเนี้ยแดดช่วงนี้มันก็แรงด้วย
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ขอสามคำกับโครงการนี้ด้วยค่ะ
ขาวเลยอะ
ขอโทษนะคะ เคยใช้บริการร่มสาธารณะมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
เออแล้ว อันนี้เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกเลย
ค่ะ รู้สึกอย่างไรกับโครงการร่มสาธารณะอันนี้คะ
อ๋อดีค่ะเพราะว่าปกติคือถ้าไม่ใช่หน้าฝนน่ะก็จะไม่พกร่มเพราะแบบหนักเกะกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแบบคือแดดมันแบบกลางวันแดดก็ร้อนถ้ามีร่มให้ยืมก็ดีแบบไม่ต้องวิ่งหลบแดดหรือเอาแฟ้มมาบังอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ขอสามคำกับโครงการนี้ด้วยค่ะ
ร่มสวยมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอโทษนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอสอบถามนิดนึงนะคะ
ครับ
เคยใช้บริการร่มสาธารณะของเราบ้างไหมคะ
เคยครับ
เคยกี่ครั้งแล้วคะ
ประมาณ2-3ครั้งครับผม
อ๋อค่ะ แล้วรู้สึกอย่างไรกับโครงการร่มสาธารณะอันนี้คะ
ก็ดีครับเพราะว่าตอนนี้ก็ร้อนมากเลยครับก็ใช้ก็เย็นดีครับ
ค่ะนั้นก็ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอสามคำกับโครงการนี้หน่อยค่ะ
ร่มมากๆครับ